เงียบๆมีตัวไหม โอ้โห มี โอ้ยมาแล้วครับแต้มหนึ่ง อย่าให้ทำให้ผิดหวังนะ เงียบเกินไปไม่ดีเลย สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชีวิตคนทำมาหากินนะครับผม สวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้พาพี่น้องมาดูปลาไหลนะครับมาดูตุ้มดักปลาไหล ที่ดักไว้5หลังครับ ดักไว้เมื่อวานนะครับผม ก็ไปครับ ไม่พูดเยอะครับผม ไปลุ้นด้วยกันเลยครับ ว่าจะหมานไหมนะครับเช้านี้จะพอได้ผัดได้คั่วได้ต้มไหมนะครับผมไปครับ หมายของเราก็ จะรกๆหน่อยนะครับผม ค่อนข้างรกเลยแหละครับผม มาลุ้นหลังแรกกันเลยครับ ยังไงหลังนี้ เหยื่อของเราที่ใส่ก็เป็นเหยื่อ หอยเชอรี่เหมือนเดิมนะครับผม เหยื่อประจำของเราหอยเชอรี่หมักใส่ไข่นะครับผม ดูเงียบๆนะครับ มีตัวไหมเนาะหลังนี้เนี่ย หลังแรกแล้ว ไม่โดนครับหลังนี้ ดักไว้ก่อนครับผม ดักไว้ดูอีกสักวันหนึ่งครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ครับผม โอเคครับไปลุ้นอีก4หลังที่เหลือครับผมไปครับ หมายของเราค่อนข้างรกน่าดูนะครับผมเนี่ย เป็นป่า ทีแรกว่าจะดักไว้ตรงนี้ครับดักไว้ตรงนี้ยาวไปนู่น มาตรวจสอบดูน้ำแล้วดักไม่ได้ครับผมน้ำลึกเกิน มันชันลงไปครับผมเลยดักไม่ได้ ก็เลยมาทางนี้ครับ เคยมาดักอยู่นะครับเมื่อนานมาแล้ว ก็ปลาไหลเยอะอยู่นะแต่ ตอน หลังแรกผ่านไปไม่โดนครับ เอามาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไง มาดูหลังที่2กันครับ มาดูหลังข้างในก่อนดีกว่า เป็นไงครับหลังนี้ ว้า เงียบๆมีตัวไหม โอ้โห มีตัวอยู่ครับ ตัวเดียว ใส่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม หนึ่งแต้มครับผม มาแล้วครับแต้มแรกของเราเช้านี้ ตัวไม่ใหญ่ครับผมแต่ก็ ใช้กำลังกินนะครับ ขออนุญาตเก็บกู้สักครู่ครับแล้วผมจะดักไว้นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้มาลุ้นกันอีกทีครับผมไปครับ ผ่านไปสองหลังได้มาหนึ่งแต้มครับแต่ว่า เอาใส่กระชังแล้วครับ พอดีตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับมันก็เลยลอดกระชังไป ไม่เป็นไรครับผมไปลุ้นกันต่อครับผมอีกสามหลัง มาดูหลังนี้กันเลย ไปใกล้ๆกันเลยครับหลังนี้ เป็นไงหลังนี้ ยุงก็เยอะครับผม <coughs> นี่หลังนี้ เป็นไง ยังเงียบๆเหมือนเคย หรือว่าจะไม่มีตัว โอ้ยมาแล้วครับแต้มหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่แต้มนี้ใหญ่อยู่ครับผม แต้มนี้ใหญ่อยู่ แต้มนี้ชัวร์ครับแต้มนี้ชัวร์ใหญ่ชัวร์ นี่ โอ้โหมีปลิงด้วย ปลาไหลก็เข้าปลิงก็เข้านะครับ นี่ แต้มนี้ใหญ่อยู่ครับนี่ อันนี้สวย โอเคแล้วครับสำหรับแต้มนี้ แต้มที่สองนะครับเนี่ย โอเคเลยแต้มนี้สวยๆครับผม ขออนุญาตเก็บกู้สักครู่นะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นอีกสองหลังที่เหลือครับผม ผ่านไปสองหลังครับผม ได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับได้มาสองแต้มแล้วครับผมอีกแต้มหนึ่งก็ ลอดตะข่ายเราไปได้ครับแต่แต้มนี้ไม่ได้ครับผมแต้มนี้สวยๆเลยครับ มาแล้วครับผม สามหลังสองแต้มครับ ไปลุ้นอีก สองหลังที่เหลือกันครับผมไปครับ มาลุ้นอีกสองหลังที่เหลือกันครับผม ดูหลังนี้ หลังใหญ่อีกหลังนึงนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนหมานมาก ดักที่ไรได้ทุกทีครับผม มาดูวันนี้ครับเป็นไง โอ้โห ดูตัวปลาไหลเลยอะ <laughs> สงสัยปลายังไม่มาครับผม โอ้ ใหญ่กว่าไส้เดือนมานิดหนึ่งครับผม <laughs> เราก็จะปล่อยไปนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดักไว้สักครู่นะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังสุดท้ายกันครับผม ดักไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันอีกทีครับผม ไปลุ้นหลังสุดท้ายกันก่อนก็ได้ครับผม เดี๋ยวค่อยมาดัก ไปครับ ลุ้นหลังสุดท้ายกันครับผม เป็นยังไงหลังนี้ อึ๊บ อย่าให้ทำให้ผิดหวังนะ เงียบเกินไปไม่ดีเลย มีแต้มหนึ่งครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับ ยังมีแต้มหนึ่ง แต้มสวยๆเลยครับ กำลังกินครับผม แต้มที่ 4 ของเช้านี้นะครับผม แต่เป็นแต้มที่ใหญ่ เป็นสองแต้มที่ใหญ่ของเช้านี้นะครับผม กำลังสวยครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกู้สักครู่นะครับ แล้วก็จะดักไว้ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับผม ไปครับ สรุปผลงานของเราเช้านี้ครับผม ได้ปลาไหลมาสองตัวครับผม ได้ทั้งหมดสี่ตัวแล้วครับผม ตัวเล็กปล่อยไป ก็เลยปล่อยออกไปครับสองตัวครับผม สองตัวนี้ไซส์พอได้ผัดได้ต้มครับ สองตัวนี้ไซส์สวยๆครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องเรานะครับผม สำหรับคลิปหน้าครับ ก็มาดูปลาไหลเหมือนเดิมครับผม วันนี้วันอะไร วันนี้วันอาทิตย์ครับผม เดี๋ยววันจันทร์ตอนเช้าจะมาดูอีกทีครับผม ดักทิ้งไว้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม